ดีค่ะคุณนิตยา
ค่ะ
ก็ล่าสุดสำหรับคดีนี้ก็เรียกว่าสามารถจับกุมได้ทันควันเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงกลางดึกใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ในส่วนของผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยเขาก็บอกว่ารู้จักกันนะคะแล้วก็มาเกิดเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็จนเป็นเหตุให้มีการใช้อาวุธปืนนะคะในการตัดสินคดีดังกล่าวนี้นะคะก็เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็เจ้าตัวขับรถหนีนะคะล่าสุดก็ทราบเบื้องต้นก่อนหน้านี้นะคะหลังเกิดเหตุว่า ผู้ก่อเหตุน่ะก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะยศรองสารวัตรของสน.หัวหมากตอนนี้เขาก็ทราบชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านพลตำรวจตรีนภสินธุ์
ค่ะ
ภูลสวัสดิ์นะคะท่านก็บอกว่าตอนนี้ รู้แล้วนะตอนนี้นำตัวมาแล้วค่ะรู้ว่า ผู้ที่ก่อเหตุก็ชื่อร้อยตำรวจโทณรงค์ทัชดานะคะเป็นรองสารวัตรฝ่ายสอบสวนของสน.หัวหมากนะคะตอนนี้ก็ จับกุมถูกควบคุมตัวได้แล้วนะคะซึ่งเจ้าตัวนั้นไปหลบที่ห้องพักรายวันย่านดอนเมืองนะคะแล้วก็มีรถยนต์ของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะก็มีการคุมตัวมาที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนของกองบังคับการตำรวจนครบาล 4เพื่อที่จะมีการสอบสวนหาสาเหตุในการลงมือดังกล่าวนี้ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าผู้ตายแล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือรู้จักกันนะคะรู้จักกันนะคะแล้วก็เห็นบอกว่ามีการชักชวนในเรื่องของการมาหารายได้พิเศษนะคะมาขับรถหารายได้พิเศษอะไรยังไงค่ะก็ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าประเด็นสาเหตุไหนนะคะที่ทำให้
ค่ะ
มีการลงมือในเรื่องของใช้อาวุธปืนกันก็ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจเนอะนิตยาเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกก็คือต้องยังไงเดียวต้อง
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ทางเกิดขึ้นบนทางด่วนนะทางด่วนนะคะแล้วก็เป็นทางด่วนฉลองรัชนะคะช่วงถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะคะใกล้ๆกับแยกประชาธรรมที่จะมุ่งหน้ามาทางลาดพร้าวนะคะแล้วก็ระหว่างเกิดเหตุทางเจ้าที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยซึ่งก็ถือว่าทำงานเร็วมากเป็นผู้ประสบเหตุ
ค่ะ มาก ค่ะ
แล้วก็เห็นว่ามีอุบัติเหตุแล้วก็มีดูลักษณะมีชายสองคนวิ่งออกมาจากรถแล้วก็มีการทำร้ายกันก็พยายามที่จะนะคะออกจากที่ตั้งนะคะมา
ค่ะ
เพื่อที่จะระงับเหตุนะคะก็ปรากฏว่าระหว่างที่จะเข้าไปช่วยเหลือนั้นนะคะก็ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีการ เรียกว่าอะไรนะผลักแล้วก็คว่ำกับผู้ตายแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงไปสองนัดก็ทางเจ้าที่ก็ต้องหลบนะคะ
ค่ะ
หลบนะคะแล้วก็หลังจากนั้นในส่วนของผู้ก่อเหตุก็มีการขับรถตู้ของผู้ตายนะคะหลบหนีนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็ไปเพื่อที่จะทำการช่วยเหลือแล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ประสบเหตุที่เห็นเหตุการณ์ก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือด้วยก็คือ คนขับรถเมล์
คนขับรถเมล์ค่ะ
ใช่ใช่นะคนขับรถเมล์นะคะซึ่งขับมาประสบเหตุพอดีเหมือนกันนะคะบนทางด่วนนะคะก็
อืม
พอแต่เขาเห็นอาวุธปืนนะคะก็ต้องหลบไปก่อนนะคะหลังจากที่คนร้ายเนี่ยใช้วิ่งข้ามมาอีกฝั่งเพื่อที่จะมายิงซ้ำนะคะเพราะว่าหลายนัดเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อะไรนะ
นะคะหลายนัดนะคะ
ค่ะ คือดูสภาพศพแล้วบาดแผลคือเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วคือน่ากลัวมาก
ใช่ใช่
ศีรษะแขนขา
ใช่ใช่
นิ้วมือค่ะ
ตอนแรกเขาจะยิงที่
ค่ะ
ขากับที่ตรงท้องเนาะนะคะแล้วก็มาซ้ำอีกตรง
ค่ะ อืม
นะตรงนั้นเลยตรงที่คุณทิตยาบอกเมื่อกี้เลยนะคะตรง
ค่ะ หน้าผาก
หน้าผากเลย
ใช่
นะคะแล้วก็มีปลอกกระสุนนะคะ9
ค่ะ
มม. 5 ปลอกที่ตกในที่เกิดเหตุนะคะก็ ทางตำรวจเองตอนนี้ก็ทราบแล้วก็ไปควบคุมตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนประเด็นสาเหตุอะไรยังไงเดี๋ยวต้องรอการ
ค่ะ
สอบสวนกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกันอีกครั้งเพราะว่าล่าสุดก็อย่างที่บอกคือนำตัวมาจากทางแถวดอนเมืองนะคะมาที่ศูนย์สืบของทางบกน.4เรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องมาติดตามดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่นะคะคุณนิตยา
ค่ะ